ที่เห็นนี่คือ โอ้โหไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี นี่คือลำโพงเดิมแล้วกันของเบนซ์นะ อันนี้ก็เออเนี่ยเป็นพลาสติก เนี่ยฮะเนี่ย รถคันหนึ่งเป็นล้านนะครับไปดูลำโพงเนี่ยอันนี้คือหมดสภาพของจริงเลยนะ เนี่ย ลุยเปื่อยกรอบหมดละเนี่ยเป็นกระดาษยุ่ยมาเลย เนี่ยกระดาษ เนี่ยเป็นกระดาษอัด อ่ะวันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็น ESB Audio นี่เป็นไง โอ้โห ดูวัสดุหรูหรา อันนี้เป็นไฟเบอร์กลาสอย่างดีเลยนะ แล้วก็ดูตูดแม่เหล็กดิ อ่า ปั๊มด้วยนี่ รุ่น สี่พัน นะ โครงสร้างเนี่ย เปรียบเทียบแล้วเนี่ย ดูเดี๋ยวคนละเรื่องเลย นะ เกรดคือคนละเกรดแล้วกัน นะ คุณภาพเสียงดีแน่นอน โอเคสำหรับเพื่อนๆสมาชิกกลุ่ม Mercedes-Benz นะครับ หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ถ้าอยากได้จอ Android ตรงรุ่นนะครับ ก็สามารถทักมาใน inbox ในเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับก๊อฟ Specialist Car Audio นะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ มาถึงที่ร้านเรียบร้อยแล้วครับ กับ Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ นะครับ จัดเซตแรกเลยครับ พลาดไม่ได้แน่นอนครับ กับจอ Android ครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ใหญ่ยักษ์ทีเดียวครับ สเปค Ram แปด ROM สองห้าหก นะครับ ที่สำคัญเลยครับ ตัวนี้นะครับ นำเข้าจากอิตาลีนะครับ ESB Audio ครับ ซีรีส์ สี่พัน ครับท่านผู้ชมครับ เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ เร็วๆนี้นี่เองนะครับนำเข้าจากอิตาลีนะครับ ในส่วนของคู่หน้าจะเป็นแยกชิ้นนะครับ คู่หลังนะครับจะเป็น coax นะครับ แกนร่วมนะครับ ตัวนี้นะครับได้รับรางวัล อีซ่า Award ด้วยนะครับ และพลาดไม่ได้ครับ ปรับปรุงเสียงครับ ควบคุมด้วย DSP Zapco นะครับ แล้วก็มีตัว controller ด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ ตัวนี้นะครับ sub แปด นิ้วครับ ตู้ pot อย่างดีครับ ลึกสุดใจครับ ตู้สูตรสำเร็จอย่างดีจากอิตาลีนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะทำการ damp ก่อนครับ นี่ครับ ของ Ground Zero นะครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดแน่นอนครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนรามอินทราระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับ สินค้าที่อยู่ตรงหน้านะครับ พร้อมติดตั้ง พร้อมจำหน่ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตครับ สักครู่เดียว สอง โอเคครับ นี่คือจอเดิมนะครับของ Mercedes-Benz นะครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่ง จอทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ควบคุมได้ iDrive อย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ เอ็น ที จี ห้าจุดศูนย์ นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากดู YouTube Google Map นะครับ แหล่ง Entertainment นะครับ เลยมาจัดตัวนี้เลยครับ ขนาด สิบสอง สิบสอง นิ้วครับตัวนี้ครับ สเปค แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ นี่ครับ อันนี้คือชุดปลั๊กนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ และรองรับซิม สี่จี ด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับ สเปคนะครับ แรมแปด รอม สองห้าหก นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลองเทียบไปแล้วนะครับ ดูครับ ความใหญ่นะครับ เพิ่มความหรูหราของรถด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับ โอเคครับ